โดยผ่านทางกางเขนของพระเยซูคริสต์เราจึงมีชัยชนะเหนือความกลัวแล้ว และนี่คือ ข้อพระคัมภีร์เรื่อง ชัยชนะเหนือความกลัว ในพระธรรมโรมบทที่แปดข้อสามสิบเจ็ด จากการแปลฉบับอมตะธรรมร่วมสมัยกล่าวว่า ในสถานการณ์ทั้งปวงนี้ เราเป็นยิ่งกว่าผู้พิชิตโดยทางพระองค์ผู้ทรงรักเราทั้งหลาย จากข้อพระคัมภีร์นี้ พระเจ้าตรัสว่า คุณเป็นยิ่งกว่าผู้พิชิต ชีวิตของคุณไม่ได้ถูกกำหนดโดยสถานการณ์ที่อยู่ตรงหน้า แต่ถูกกำหนดโดยตัวตนของคุณในพระคริสต์ คือคุณเป็นยิ่งกว่าผู้พิชิต โดยพระเยซูคริสต์ทรงเป็นผู้พิชิตทำให้กับคุณสำเร็จเรียบร้อยแล้ว คุณจึงมีชัยชนะแล้วเหนือความกลัว
เมื่อเกิดความกลัวขึ้น ให้คุณตระหนักว่า ความกลัวที่คุณรู้สึกอยู่ตอนนี้ ไม่ได้มาจากพระเจ้า แต่มาจากมาร ซึ่งเป็นศัตรูที่มาฆ่า ลัก และทำลาย เพราะพระเจ้าทรงประทานแต่ใจที่ประกอบด้วยฤทธานุภาพ ความรัก และการบังคับตนเองแก่เรา ความขลาดกลัวจึงไม่ได้มาจากพระเจ้า เมื่อคุณเกิดความกลัว พระเจ้าตรัสกับคุณว่า อย่ากลัวเลย เพราะเราอยู่กับเจ้า อย่าขยาด เพราะเราเป็นพระเจ้าของเจ้า เราจะเสริมกำลังเจ้า เราจะช่วยเจ้า เราจะชูเจ้าด้วยมือขวาอันชอบธรรมของเรา ดังที่กล่าวไว้ในพระธรรมอิสยาห์ บทที่ สี่สิบเอ็ด ข้อ สิบ และความกลัวเป็นสิ่งที่คุณสามารถมีชัยชนะได้
คริสเตียนจะได้รับประสบการณ์แห่งชัยชนะที่พระเจ้าได้ทำสำเร็จเสร็จสิ้นให้กับเขาแล้ว โดยผ่านทางความเชื่อ ขอหนุนใจให้คุณฟังและใคร่ครวญพระคัมภีร์ซ้ำแล้วซ้ำอีก เพราะความเชื่อเกิดขึ้นได้ก็เพราะการได้ยิน และการได้ยินเกิดขึ้นได้ก็เพราะการประกาศพระคริสต์ ดังที่กล่าวไว้ในพระธรรมโรมบทที่สิบข้อสิบเจ็ด ขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องที่จะได้รับประสบการณ์แห่งชัยชนะ ผ่านการฟังและใคร่ครวญข้อพระคัมภีร์เรื่องชัยชนะเหนือความกลัวนี้
ข้อพระคัมภีร์เรื่อง ชัยชนะเหนือความกลัว จากพันธสัญญาเดิม
เฉลยธรรมบัญญัติบทที่สามสิบเอ็ดข้อหก จงเข้มแข็งและกล้าหาญเถิด อย่ากลัวหรือครั่นคร้ามเขาเลย เพราะว่าผู้ที่ไปกับท่านคือพระยาเวห์พระเจ้าของท่าน พระองค์จะไม่ทรงปล่อยท่านให้ล้มเหลวหรือทอดทิ้งท่าน โยชูวาบทที่หนึ่งข้อเก้า เราสั่งเจ้าแล้วไม่ใช่หรือ ว่าจงเข้มแข็งและกล้าหาญเถิด อย่าครั่นคร้ามหรือตกใจเลย เพราะว่าพระยาเวห์พระเจ้าของเจ้าสถิตกับเจ้าทุกแห่งที่เจ้าไป สดุดีบทที่สามข้อหก ข้าพเจ้าไม่กลัวคนเป็นหมื่นๆซึ่งตั้งต้นต่อสู้ข้าพเจ้าอยู่รอบด้าน สดุดีบทที่สี่ข้อแปด ข้าพระองค์จะเอนกายลงนอนหลับอย่างเป็นสุข ข้าแต่พระยาเวห์เพราะพระองค์เท่านั้นที่ทรงทำให้ข้าพระองค์อาศัยอยู่อย่างปลอดภัย สดุดีบทที่ยี่สิบสามข้อสี่ แม้ข้าพระองค์จะเดินฝ่าหุบเขาเงามัจจุราช ข้าพระองค์ไม่กลัวอันตรายใดๆเพราะพระองค์สถิตกับข้าพระองค์ คทาและธารพระกรของพระองค์ปลอบโยนข้าพระองค์ สดุดีบทที่ยี่สิบเจ็ดข้อหนึ่ง พระยาเวห์ทรงเป็นความสว่างและความรอดของข้าพเจ้า ข้าพเจ้าจะกลัวผู้ใดเล่า พระยาเวห์ทรงเป็นที่กำบังอันแข็งแกร่งแห่งชีวิตข้าพเจ้า ข้าพเจ้าจะเกรงผู้ใดเล่า สดุดีบทที่สามสิบสี่ข้อสี่ ข้าพเจ้าได้แสวงหาพระยาเวห์และพระองค์ทรงตอบข้าพเจ้าและทรงช่วยกู้ข้าพเจ้าให้พ้นจากความกลัวทั้งสิ้น สดุดีบทที่ห้าสิบหกข้อสาม เมื่อข้าพระองค์กลัวข้าพระองค์วางใจในพระองค์ สดุดีบทที่แปดสิบหกข้อสิบ เพราะพระองค์ทรงยิ่งใหญ่ และทรงทำการอัศจรรย์ต่างๆพระองค์แต่ผู้เดียวทรงเป็นพระเจ้า สดุดีบทที่เก้าสิบเอ็ดข้อหนึ่ง ผู้ที่อยู่ในที่กำบังขององค์ผู้สูงสุด จะอยู่ในร่มเงาของผู้ทรงมหิทธิฤทธิ์ สดุดีบทที่เก้าสิบเอ็ดข้อห้าถึงเจ็ด ท่านจะไม่กลัวความสยดสยองในกลางคืน หรือลูกธนูที่ปลิวไปในกลางวัน หรือกลัวโรคภัยที่ไล่มาในความมืดหรือความหายนะซึ่งทำลายในเที่ยงวัน พันคนจะล้มอยู่ข้างๆท่าน หมื่นคนที่ขวามือของท่านแต่ภัยนั้นจะไม่มาใกล้ท่าน สดุดีบทที่หนึ่งร้อยสิบแปดข้อหก เมื่อพระยาเวห์ทรงอยู่ฝ่ายข้าพเจ้า ข้าพเจ้าจะไม่กลัว มนุษย์จะทำอะไรแก่ข้าพเจ้าได้เล่า สุภาษิตบทที่หนึ่งข้อสามสิบสาม แต่ผู้ที่ฟังข้าจะอยู่อย่างปลอดภัยและอยู่อย่างสงบสุขไม่กลัวสิ่งร้ายใดๆ สุภาษิตบทที่สิบแปดข้อยี่สิบเอ็ด ความตายและชีวิตอยู่ในอำนาจของลิ้น และผู้ที่รักมันก็จะกินผลของมัน สุภาษิตบทที่ยี่สิบเก้าข้อยี่สิบห้า การกลัวคนได้วางบ่วงไว้ แต่คนที่วางใจในพระยาเวห์ก็ปลอดภัย อิสยาห์บทที่แปดข้อสิบสอง พวกเจ้าอย่าเรียกว่าการร่วมคิดกบฏในทุกสิ่งที่ชนชาตินี้เรียกว่าการร่วมคิดกบฏ และพวกเจ้าอย่ากลัวในสิ่งที่พวกเขาทั้งหลายกลัวและอย่าหวาดหวั่น อิสยาห์บทที่สิบสองข้อสอง ดูสิ พระเจ้าเป็นความรอดของข้าพเจ้า ข้าพเจ้าจะวางใจและไม่กลัว เพราะพระยาเวห์คือพระยาเวห์เองทรงเป็นกำลังและบทเพลงของข้าพเจ้า และพระองค์ทรงเป็นความรอดของข้าพเจ้าแล้ว อิสยาห์บทที่สามสิบห้าข้อสี่ จงกล่าวกับคนที่มีใจหวาดกลัวว่า จงเข้มแข็งเถอะ และอย่ากลัวเลย ดูสิ พระเจ้าของท่านทั้งหลาย พระองค์จะเสด็จมาด้วยการแก้แค้น ด้วยการตอบแทนของพระเจ้า พระองค์จะเสด็จมาและจะช่วยท่านให้รอด อิสยาห์บทที่สี่สิบเอ็ดข้อสิบ อย่ากลัวเลย เพราะเราอยู่กับเจ้า อย่าขยาด เพราะเราเป็นพระเจ้าของเจ้า เราจะเสริมกำลังเจ้า เราจะช่วยเจ้า เราจะชูเจ้าด้วยมือขวาอันชอบธรรมของเรา อิสยาห์บทที่สี่สิบสามข้อหนึ่ง แต่บัดนี้ ยาโคบเอ๋ย พระยาเวห์ผู้ทรงสร้างท่าน อิสราเอลเอ๋ย พระองค์ผู้ทรงปั้นท่านตรัสดังนี้ว่า อย่ากลัวเลย เพราะเราได้ไถ่เจ้าแล้ว เราได้เรียกเจ้าตามชื่อ เจ้าเป็นของเรา อิสยาห์บทที่ห้าสิบสี่ข้อสี่ อย่ากลัวเลย เพราะเจ้าจะไม่ต้องอับอาย อย่าอดสูเลย เพราะเจ้าจะไม่ต้องละอาย เพราะเจ้าจะลืมความขายหน้าไว้ในวัยสาวของเจ้า และเจ้าจะไม่จดจำความอายในการเป็นม่ายของเจ้าอีก เยเรมีบทที่หนึ่งข้อแปด อย่ากลัวพวกเขาเลย เพราะเราอยู่กับเจ้าเพื่อช่วยกู้เจ้า พระยาเวห์ตรัสดังนี้แหละ เยเรมีย์บทที่สามสิบข้อสิบ พระยาเวห์ตรัสว่า ส่วนเจ้ายาโคบผู้รับใช้ของเราเอ๋ย อย่ากลัวเลย อิสราเอลเอ๋ย อย่าครั่นคราม เพราะนี่แน่ เราจะช่วยเจ้าจากที่ไกลให้รอด ทั้งลูกหลานของเจ้าจากแผ่นดินที่เขาไปเป็นเชลย ยาโคบจะกลับมาและมีความสงบและความสบาย และจะไม่มีใครทำให้เขากลัว เสฟัญญาบทที่สามข้อสิบเจ็ด พระยาเวห์พระเจ้าของเจ้าทรงอยู่ท่ามกลางเจ้า เป็นนักรบผู้ทรงช่วยให้รอด พระองค์จะทรงเปรมปรีพระเจ้าด้วยความยินดี และทรงสงบในความรักของพระองค์ พระองค์จะทรงเริงร่าพระเจ้าด้วยการร้องเพลงเสียงดัง
ข้อพระคัมภีร์เรื่อง ชัยชนะเหนือความกลัว จากพันธสัญญาใหม่
มัทธิวบทที่สิบข้อยี่สิบแปด อย่ากลัวผู้ที่ฆ่าได้แต่กาย แต่ไม่สามารถฆ่าจิตวิญญาณ แต่จงกลัวพระองค์ผู้ทรงสามารถทำลายทั้งจิตวิญญาณและกายในนรกได้ มัทธิวบทที่สิบเก้าข้อยี่สิบหก พระเยซูทอดพระเนตรดูบรรดาสาวกและตรัสว่า สิ่งนี้เป็นไปไม่ได้สำหรับมนุษย์แต่ทุกสิ่งเป็นไปได้สำหรับพระเจ้า มาระโกบทที่สี่ข้อสี่สิบ พระองค์จึงตรัสกับพวกเขาว่า ทำไมพวกเจ้ากลัว พวกเจ้าไม่มีความเชื่อหรือ มาระโกบทที่ห้าข้อสามสิบหก แต่พระเยซูไม่สนพระทัยสิ่งที่พวกเขากล่าวนั้น พระองค์ตรัสกับนายธรรมศาลาว่า อย่าวิตกเลย จงเชื่อเท่านั้น ลูกาบทที่สิบสองข้อสามสิบสอง ฝูงแกะเล็กน้อยเอ๋ยอย่ากลัวเลย เพราะว่าพระบิดาของพวกท่านชอบพระทัยจะประทานแผ่นดินนั้นให้แก่ท่าน ยอห์นบทที่สิบสี่ข้อยี่สิบเจ็ด เรามอบสันติสุขไว้กับพวกท่าน สันติสุขของเราที่ให้กับท่านนั้น เราไม่ได้ให้อย่างที่โลกให้ อย่าให้ใจของท่านเป็นทุกข์ อย่ากลัวเลยกิจการบทที่สิบแปดข้อเก้า และองค์พระผู้เป็นเจ้าตรัสกับเปาโลทางนิมิตในคืนหนึ่งว่า อย่ากลัวเลย แต่จงกล่าวต่อไปอย่านิ่งเสีย โรมบทที่แปดข้อสิบห้า เพราะว่าพระวิญญาณที่พระเจ้าประทานมานั้นจะไม่ส่งให้ท่านเป็นทาสซึ่งทำให้ตกในความกลัวอีก แต่พระวิญญาณจะส่งให้ท่านมีฐานะเป็นบุตรของพระเจ้าโดยพระวิญญาณนั้นเราจึงร้องเรียกพระเจ้าว่าอับบา โรมบทที่สิบข้อสิบเจ็ด ฉะนั้นความเชื่อเกิดขึ้นได้ก็เพราะการได้ยิน และการได้ยินเกิดขึ้นได้ก็เพราะการประกาศพระคริสต์ หนึ่งโครินธ์บทที่สิบข้อสิบสาม ไม่มีการทดลองใดๆเกิดขึ้นกับท่านทั้งหลาย นอกเหนือการทดลองซึ่งเคยเกิดกับมนุษย์ พระเจ้าทรงซื่อสัตย์ พระองค์จะไม่ทรงให้พวกท่านต้องถูกทดลองเกินกว่าที่ท่านจะทนได้ และเมื่อถูกทดลอง พระองค์จะทรงให้มีทางออกด้วย เพื่อพวกท่านจะมีกำลังทนได้ เอเฟซัสบทที่หก ข้อสิบสี่ถึงสิบเจ็ด เพราะฉะนั้นจงยืนหยัดไว้ เอาความจริงคาดเอว เอาความชอบธรรมเป็นเกราะป้องกันอก และเอาความพรั่งพร้อมในการประกาศข่าวประเสริฐแห่งสันติสุขมาสวมเป็นรองเท้า และพร้อมกับสิ่งทั้งหมดนี้ จงเอาความเชื่อเป็นโล่ ด้วยโล่นี้ พวกท่านจะสามารถดับลูกศรเพลิงทั้งหมดของมารร้าย จงเอาความรอดเป็นหมวกเหล็กป้องกันศีรษะ และจงถือพระแสงของพระวิญญาณ คือพระวจนะของพระเจ้า ฟิลิปปีบทที่สี่ข้อหกถึงเจ็ด อย่ากระวนกระวายในสิ่งใดๆเลย แต่จงทูลพระเจ้าให้ทรงทราบทุกสิ่งที่พวกท่านขอ โดยการอธิษฐานและการวิงวอน พร้อมกับการขอบพระคุณ แล้วสันติสุขของพระเจ้าที่เกินความเข้าใจ จะคุ้มครองจิตใจและความคิดของท่านทั้งหลายไว้ในพระเยซูคริสต์ สองทิโมธีบทที่หนึ่งข้อเจ็ด เพราะว่าพระเจ้าไม่ได้ประทานใจที่ขาดกลัวแก่เรา แต่ประทานใจที่ประกอบด้วยฤทธานุภาพ ความรัก และการบังคับตนแก่เรา ฮีบรูบทที่สิบสามข้อหก เพราะฉะนั้นเราอาจกล่าวด้วยความมั่นใจว่า องค์พระผู้เป็นเจ้าเป็นพระผู้ช่วยของข้าพเจ้า ข้าพเจ้าจะไม่กลัว ใครจะทำอะไรกับข้าพเจ้าได้เล่า หนึ่งเปโตรบทที่ห้าข้อเจ็ด จงละความกังวลทุกอย่างของพวกท่านไว้กับพระองค์ เพราะว่าพระองค์ทรงห่วงใยท่านทั้งหลาย หนึ่งยอห์นบทที่สี่ข้อสิบแปดถึงสิบเก้า ในความรักนั้นไม่มีความกลัว แต่ความรักที่สมบูรณ์นั้นก็ขับไล่ความกลัวออกไปเสีย เพราะความกลัวเกี่ยวกับการลงโทษ และผู้ที่กลัวก็ยังไม่มีความรักที่สมบูรณ์ เรารักก็เพราะพระองค์ทรงรักเราก่อน วิวรณ์บทที่หนึ่งข้อสิบเจ็ดถึงสิบแปด เมื่อข้าพเจ้าเห็นพระองค์ ข้าพเจ้าก็ล้มลงแทบพระบาทของพระองค์เหมือนอย่างคนตาย และพระองค์ทรงวางพระหัตถ์ขวาบนตัวข้าพเจ้า และตรัสว่า อย่ากลัวเลย เราเป็นเบื้องต้นและเป็นเบื้องปลาย เป็นผู้ที่ดำรงชีวิตอยู่ เราได้ตายแล้ว แต่นี่แน่ เรายังดำรงชีวิตอยู่ตลอดไปเป็นนิจ และเราถือลูกกุญแจทั้งหลายแห่งความตายและแห่งแดนคนตาย ในพระคริสต์เราเป็นยิ่งกว่าผู้พิชิต เรามีชัยชนะเหนือความกลัวแล้ว สิ่งที่เราทำคือรับเอาด้วยความเชื่อ ขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกท่าน ที่จะได้รับประสบการณ์แห่งชัยชนะเหนือความกลัวนี้